แป้งผสมรองพื้นโซลาตัวนี้ลูกซื้อให้ใช้ค่ะ ใช้แล้วหน้าเนียน สวย ใครๆก็ชม ทักว่าไปใช้อะไรมาคะ อย่างตอนเช้านะคะ ทาแค่แป้งและก็ทาลิป แค่ครั้งเดียวค่ะ อยู่ได้ทั้งวันเลยค่ะ ตลับดึงเนี่ยใช้ได้นานมากนะคะ อย่างตลับนี้นะคะ ใช้มาได้หลายเดือนแล้วนะคะ บางยี่ห้อที่เคยใช้นะมันต้องทาหลายรอบ และรู้สึกว่ามันเปลืองค่ะ ก็หมดเร็วด้วยค่ะ หรืออย่างบางตัวนะคะ ใช้แล้วรู้สึกว่ามันเป็นผื่นคันค่ะ แพ้ค่ะ อย่างแป้งโซลาตัวนี้นะคะ ทาแค่ครั้งเดียว เนียนและก็ไม่เปลืองและก็ไม่แพ้ด้วยค่ะ เดี๋ยวทาให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ เนียนมาก ก็ใช้ง่าย ใช้ดีจริงๆค่ะ
Sola.